สวัสดีค่ะ เจอกันกับหมอเพณณินานะคะ หมอเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคติดเชื้อในเด็กนะคะ วันนี้หมอขออนุญาตนะคะที่จะแบ่งปันการที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอย่างง่ายๆนะคะ ให้กับเด็กให้กับผู้ใหญ่ให้กับตัวของเราเองนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากว่ามีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กันอย่างกว้างขวางนะคะ และก็ผู้คนมากมายก็ถามคำถามที่สำคัญก็คือเราจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้สูงขึ้นได้อย่างไร ซึ่งหมอเองในส่วนตัวแล้วเนี่ยเห็นว่ามีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคำถามคำถามนี้นะคะ และไม่ใช่เพียงแต่โควิด สิบเก้า เท่านั้นนะคะ ที่เราจะให้ความสำคัญและตระหนักถึงการป้องกันโรคต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ในทุกวันนี้เรามีโอกาสที่จะเจอกับสิ่งแวดล้อมที่อาจจะมีเชื้อโรคต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา หรือสิ่งต่างๆมากมายที่อยู่รอบตัวเราซึ่งก่อให้เกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าสำหรับตัวเราหรือเด็กที่ไปโรงเรียนนะคะ หรือผู้คนมากมายนะคะ ที่จะออกไปสู่สังคม ในวันนี้นะคะ หมอรู้สึกมีความภูมิใจและดีใจนะคะ ที่จะได้กล่าวถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งหมอขออนุญาตนะคะ ที่จะบอกว่าเป็นการใช้ส่วนตัวมากๆนะคะ และเป็นประสบการณ์ของตัวเองในการใช้กับผู้ที่เจ็บป่วยมากมายนะคะ คลิปนี้หมอทำโดยที่ไม่ได้มีผลตอบแทนใดๆนะคะ และมีอย่างเดียวก็คือมีภาระใจที่อยากจะให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และเป็นการแบ่งปันที่เกิดจากเราเองนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้มีความสนใจเป็นพิเศษก็ท่านสามารถที่จะดูคลิปอื่นๆได้ที่มีอยู่มากมายนะคะ สำหรับผู้ที่เคยถามหมอไว้นะคะ และก็ถามประสบการณ์ของตัวเองนะคะ วันนี้หมอขออนุญาตนะคะ ที่จะพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่หมอคิดว่าหมอรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ คือผลิตภัณฑ์ยูนิเซนนะคะ ยูนิเซนเป็นผลิตภัณฑ์เดิมที่เคยออกในท้องตลาดแล้วเป็นเวลาเรียกว่าเป็นหลายๆปีมากกว่า ห้า ปีเลยนะคะ ที่หมอมีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์นี้ที่ออกมาในท้องตลาด แต่เป็นผลิตภัณฑ์เดิมที่ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นอิมมูโนกลอบูลิน หรือภูมิคุ้มกันที่สามารถต่อต้านที่สามารถ combat ที่สามารถไปจับเชื้อโรคได้เลยนะคะ ชื่อเดิมคืออิมมูนิเซนนะคะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์นี้ที่ทำให้หมอตื่นเต้นและดีใจ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าสู่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถหาซื้อหาใช้และก็รับประทานได้อย่างง่ายๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีไว้เพื่ออะไรนะคะ หลักการสำคัญก็คือภูมิคุ้มกันธรรมชาตินะคะ ซึ่งทำจาก น้ำนมเหลืองของแม่วัวนะคะที่คลอดลูกใหม่ๆเลยนะคะ หนึ่งถึงสาม วัน จะมีผลของเซลล์ในการป้องกันโรคต่างๆอย่างดีนะคะบริษัทเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่าทันสมัยนะคะสามารถเก็บ ภูมิคุ้มกันเหล่านี้ให้เรามาใช้ในลักษณะของ colostrum powder นะคะเพราะฉะนั้นมันจะบรรจุในแคปซูลที่รับประทานได้อย่างง่ายๆนะคะหลักการสำคัญก็คือเมื่อเราสุขภาพดีทั่วไปเราอาจจะทานในผู้ใหญ่ประมาณสองแคปซูลต่อหนึ่งวันนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอาจจะมีปฏิกิริยาของการเจ็บป่วยเช่นมีน้ำมูกอาจจะมีอาการไอเจ็บคออ่อนเพลียปวดศีรษะนะคะเราสามารถเพิ่มโดสได้เช่นสองแคปซูลเช้าสองแคปซูลเย็นหรือโดสที่สูงสุดเต็มที่ก็คือวันละหกแคปซูลก็คือสองแคปซูลเช้ากลางวันและเย็นนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะที่จะรู้จักการดูแลสุขภาพของตัวเราเองเป็นการส่วนตัวและลองใช้ดูนะคะเพราะหมอเองเนี่ยมีประจำบ้านและอยากให้ทุกคนทุกบ้านมีของดีๆใช้นะคะรับประทานและสามารถหยิบใช้ได้เลยเมื่อเราเจ็บป่วยเพราะการเจ็บป่วยจะไม่รอใครทั้งสิ้นนะคะการเจ็บป่วยจะดำเนินไปอย่างเร็วแต่เราจะต้องเร็วทันการด้วยเช่นกันนะคะหมออยากจะให้ทุกคนปลอดภัยในทุกโรคนะคะปลอดภัยในการที่ดูแลตัวเองและสามารถปกป้องตัวเองได้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่หมอขอแนะนำนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วเราปลอดภัยไปด้วยกันนะคะด้วยความปรารถนาดีจากหมอเพนินานะคะสวัสดีค่ะ